มีดอกเดียวนะ
<laughs> ทางกระปั่นแม่แซมเลย
แม่
เอกคู่จองครับผม
นางเอกของเรา
อ๋อ คืองามคักเก็บแม่แซม
งามเนาะ
นางเอกอีกสองดอกแม่แซม นางเอกลุยเลยแม่แซม
เก็บไปนี่
คักแท้บาด ป๊าดติโท
แบบงามเลย
มื้อเช้าบ่าวคอนได้ดอกหนึ่งเด้ แต่บ่าวคอนบ่ได้ถ่าย แล้วหนึ่งขอน
ปวดแห้งขอนนี่
พี่เจ้าดึงปัดปัดเลยเนาะ
สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ สวัสดีครับ พ่อใหญ่แม่ใหญ่ลุงป้าน้าอาเบิดสุผู้สุคนครับ สวัสดีครับ FC ในประเทศและต่างประเทศครับผม ก็พบกันกับบ่าวคอนแม่แซมครับ
มาพบกันในเสาร์วันที่ 9 สิงหาคม 2568 จ้า
วันนี้พาพี่พาน้องมาปีนภูปีนเขาเนาะแม่แซมเนาะ
จ้า
บ่าวคอนแม่แซมก็บ่ได้มาโดนแล้วครับ มาภูจองเนาะแม่แซมเนาะ
จ้า
มัน 2-3 อาทิตย์หรือว่าแม่แซม
พุ่นละ
ไปลุ้นนำกันมั้งครับวันนี้ว่าบ่าวคอนแม่แซมสิโชคสิหมานไปได้ครับผม ไปครับผม ลุยนำกันครับ
เห็นแล้วจ้ะดอกหนึ่ง
อ้าว แม่แซมมาพอแล้ว นั่งเฝ้าเลยตัวนี้ ปุ้ย
หมวกเหลือง
อีหยังล่ะแม่แซมคือคักแท้บาด
ดอกเดียวไง
โอ้ย พี่น้อง คือดอกใหญ่คักแท้
มีดอกเดียวนะ
<laughs> ทางกระปั่นแม่แซมเลย
แม่น โอ้ย อ่อนซ้อนหลาย ดอกเดียวก็ได้
อ่ะ ลุ้นนำกันไปยาวๆครับมื้อนี้ แม่แซมบ่เห็นอยู่ข้างๆกัน
สองดอก
เออ
ออกดินแห้งๆเนาะ
แม่น ผม
อ้าว
อ่ะ ใส่กระตา ดอกบานก็บ่ได้เก็บให้เบิ่งเนาะ เอกคู่จองครับผม
นางเอกของเรา
แท็กคู่ เกิดใหม่อีกบ่เนาะแม่แซม
แม่น
ดอกยังต่ออยู่
เกิดใหม่
นี่แท็กคู่คือกัน ดอกนี้ครับพี่ โอ้ย เพิ่นคือรังแตกสิแล้วแม่แซม
เถาเบิดแล้วนะ ตัวเถาก็มี
เนาะ ตัวล้มลงได้บ่
ใส่
ตัวนั้นแม่แซม แม่น บ่ได้ นี่ดิ ดอกนี่เถาบ่ ขาวเนี่ยน่ะ
ขาวอยู่ เบิ่งดอกนี่เบิ่ง ดอกนี้มาเฮ็ดเสื้อ
เห็ดผึ้งคามงามเสน่ห์ ว้า ดอกยังงามอยู่เด้อนี่
บานพอดี
บานเต็มฟาน ท้องยังเหลืองอยู่ ดูนี่ยังแกงข้าวพริกข้าวเกลือ ไปทางคุณครับ เห็ดตูมหมูด้วยเนาะ ขาเตี้ยขนาด เอ้ย ขาเน่าบ่
เน่าอยู่
เอาบ่ดอก ใส่เห็ดเสือ อ้าว คืองามคักเต็มแม่แซม
งามเนาะ
นางเอก
โอ้ ดอกหนึ่งค่ะคุณ
คุณอีก ดอกกำลังเห็ดตะปุ สามดอก
สามดอก
นางเอกงามๆ นางเอกสองดอกแม่แซม นางเอก
ดอกกำลังงามเนาะ
เกิดใหม่เนาะ
จ้ะ
ดอกยังหน่อยอยู่ครับผม หัวหอยเชอรี่ นางเอกอีกครับผม โอ้ งามหลาย
มีดอกหนึ่ง
ตามแม่แซมไปเลยครับผม ดอกงามบ่ อุ้ย งามอีหลีตัวนี้ ใส่ตะกร้านำกันครับ ครับผม ได้ยินแต่เสียงแม่แซมเอิ้น ไปเบิ่งนำกัน ยังล่ะแม่แซม อุ้ย คืองามคักสะปาน
สี่ดอกงามเลย
สี่ดอกครับพี่น้องนะ เดี๋ยวบ่าวคอนเก็บภาพก่อน ลุยเลยแม่แซม
เก็บไปนี่
แซ่บสุดๆ นี่ครับ นางเอกผู้จอง โอ้ย เป็นจุ่มเลยครับพี่น้อง รุ่นนี้กำลังพอดีซุปเนาะ
ซุปแซ่บ
ขอนสี่ลมครับผมในป่า ละ เบิ่งแค่นี้พอแกงบานนี่ เอ้า
กำลังงามเลยเนาะ
เอ้ย ข้าวมาโค้งๆ ลงเมือนำพะลานเนาะแม่แซมเนาะ
จ้า
ไปเบิ่งเห็ดบด แต่ว่าหาเห็ดดอกไปก่อน น้องนางสีชมพู แม่แซมดอกน้อยคน ตัวนี้สีชมพูอ่องต้องเลยเนาะ ดอก
สีเข้มมันอยู่ในใต้ฮ่มไม้
น้องดำครับบัดนี้ น้องดำบ้านป่า แม่แซม ดอกหนึ่งทางพี่ ดอกกำลังตะกุตะกิ
สองดอก
อีกดอกหนึ่งครับ กำลังจุ่มๆ ขาใหญ่พี่เนาะ
จ้า
เห็ดผึ้งคาม ดุนขา เน่าเหมือนเดิม น้องดำนี่ครับผม โอ้ย ดอกนี้ น้องดำดีครับ
ดำสวย
ขาตัน ผึ้งดำนี่ขาตันดีเนาะ ขาบ่มีเน่า มีแต่ตันอย่างเดียวเลย น้องดำ เก็บดอก
ดำนี่ก็ดำสวยเด้อ
ดำสวยแกงแซ่บ
อันนี้เหลือแต่ดอก ขาเสียเบิดละ
น้องดำ น้องดำช่วงนี้ก็หลอดจ้องแฮง
เริ่มหุ่ม
แม่น อยู่ใต้ใบตอง
แม่บ่เห็นเลยเนาะ
บ่เห็นขากับบ่ฮู้เพิ่น โอ้ เห็ดผึ้งคามงามเสน่ห์ กำลังเห็นดอกจูมครับ
ตัน
แต่ก็ตายไหมจ๊ะ เห็ดผึ้งดำกะห่างคือกันเนาะ
จ้ะ อีกดอกจ้า น้องดำ
บานใหญ่ๆ ครับ
มันคือดอกใหญ่แท้
<laughs> ใหญ่ขนาดเลย เฮ้ย
เบิ่งขา เบิ่งขา
ขาสวยอยู่
บ่าวคอน ดอกหนึ่งอยู่เลาะตีนเด้อ
โคตรแฮง เกือบมันเหยียบ ครับผม บ่าวคอนบ่เห็น ใบตองปกเพิ่น กอแดงครับ เห็ดกอก็เริ่มห่างคือกันเนาะ
จ้า
ทางหลังภูครับผม เห็ดพ้อเห็ดกอแดงอีกครับ
ของโปรดด้วยทั้งคน
บานอีกแล้ว แม่แซมนั่งเฝ้าเห็ดหยังน้อ
โอ้ ปาดสิโถ
เห็ดหยังล่ะแม่แซม
เห็ดปวกจ้า เห็ดปวก
เห็ดปวกคนวะ ต้องสิดอกใหญ่ขนาดเนาะ เอาเว้ย คักแท้บาด ป๊าดติโถ
แบบงามเลย
มื้อเช้าบ่าวคอนได้ดอกหนึ่งเด้ แต่บ่าวคอนบ่ได้ถ่าย
อึ๊บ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 
ดอกเดียวนี่แกงกิน
โอ้ย
โอ้ย
ขา ขา ขา
ใหญ่กว่าหน้าแม่แซมพุ่นนะ
แม่น
แทกบ่นะ
ใหญ่กว่า พุ่นนะ
ดม โอ้ย หอมบ่
หอม ชื่นใจ
โอ้ หอมชื่นใจ ไป ใส่ตะกร้าครับพี่น้อง
เต็มเลย
เต็ม
ใส่เลยบ่าวคอน ถือดีๆ เด้อ เพิ่นสิหมุน
อ่ะ ดอกเดียวเต็มตะกร้าครับ
ขาลายเลือด ดอกงาม
ครับพี่ แม่แซมสองดอก ขาลายเลือดสวยๆ
ดอกงามแฮง
โบ้ หาดังปก
อีกสองดอก ไก่ป่าได้เขียนี่บ่าวคอน
แม่น สามบานครับพี่น้อง ไปปนใส่กับเห็ดปวกเนาะแม่แต้มเนาะ
จ้า
ผึ้งเข้าดง เข้าดงก็ห่างขนาดเนาะ ขึ้นมามื้อเช้าเห็นสามสี่ดอก
ดอกที่สี่ ดอกที่ห้า
อ๋อครับ
สามดอกมุมนี่
ดอกยังจิ๋วอยู่เนาะ
ดอกนี้ยังสวย
เธอยืมมาก่อน เดี๋ยวเห็ดตุ๊ปุเลย
ดอกก็งามอยู่เด้ล่ะ
ขายังขาว ท้องยังขาวเนาะ
จ้ะ
เวียนมาซะพี่
อุ้ย เฒ่าสิเบิดแล้ว
เจ้าเพิ่นออกแต่ยามใดเนาะ
ดอกนี้ได้อยู่นี่ สองดอกนี่เฒ่าแล้ว เห็ดเสือ
ดอกเพิ่นก็มุ่มขนาดเนาะ
จ้ะ
ว่าแม่นเห็ดยามแล้งท้องขาวดีเนาะ
ผม เห็ดของอีหมุ่มเพิ่นว่า บางคนเอิ้น
คนก็แม่งมี
ยามนั้นก็แม่งมี ยามอันฝนตก
ไป ทางกระตาบ่าวคอน พี่ ทุกคน เห็นแต่แขนแท้แหละ แกงหอมห่วยๆ
สองดอกบ่
แม่น แถมได้บ่ ไว้เฮ็ดเสือซะ
เฮ็ดเสือเพิ่นหล่มละ
ยอมจำนวนก่อน
ยืนบ่ไหวแล้ว
ท้องขาวอะ
น่ะ งามอยู่
เขาดงอีกครับ
มันแข็ง
สามดอกครับอยู่นี่
ดอกเห็ด
<laughs> ว่ามันเห็ดยามแล้งเนาะ ดอกบัวดำ ดอกมนๆ พอดีสุก
อุ้ย ดึงนะ
ดึงบ่ถืกทางเพิ่น
แม่น
เฮ้ย เลาะลงมาพ้อเห็ดบดครับพี่น้องบาน
ต้นเฒ่าจริงก็ได้
เนาะ รุ่นนี้พอสุบเนาะ
พอดีเลยเนาะ
พอดีสุบแซ่บๆ พี่น้อง บ่แข็ง กำผึดเพิ่นว่า ท้องเพิ่นขาวบ่แม่แซ่บ ขาว ท้องยังขาวอยู่ครับ รุ่นนี้สุบแซ่บ
ท้องเพิ่น
ขาว เอาทางนี้ปะ โอ้
เต็มตาละบัดนี้
<laughs> คักแล้ว
หอมเนาะ เห็ดบดก็ได้
ซุปใส่ปลาใส่กบเนาะหน้านี่
จ้ะ
ปลาดุกอ่อนๆ ปลาไฮ่ปลานาครับผม ใส่หน้างาเข้าไปมันโว้ย
เปล่าด้วย
เอา หมุนหมุนหมุนไม่แซม
โอ้ย เสียดาย ม่อนเพิ่นเกิดก่อน เป็นเห็ดกระด้างเบิดเลย
อ๋อ จักมันเกิดแต่ยามใด
<laughs> 3-4 มื้ออยู่ดอก จั่งได้แห้งไหม ค้อนประค้อนอยู่ตากแดดมันนี่
งามอยู่เนาะเห็ดยามนี่ คือกันกับเห็ดยามน้ำหมอกเลย ดอกเพิ่นเต็มตาแล้ว ค้อนเดียวได้เรื่อง ทางหลังแม่แซมได้บ่ทางพุ้น
แห้งเบิดแล้ว
แห้งเบิด ที่พี่น้องพุ้น เพิ่นแห้งเบิดนะ แต่ว่าฝนว่างหันแหละครับผม
แต่ว่าแห้ง
แต่ว่าบ่เอาเนาะ
บ่
อ่อนเลยครับป่า
อ่อน อ่อน
มีซุปแล้วมีแกง โอ้ย ว่าแม่นเห็ดยามนั้นเนาะแม่แซมเนาะ คือกันเลยกับยามน้ำหมอกดอกเพิ่น ไปนำหาอีกครับ เฮ้ย พี่น้อง เป็นไงแม่แซมทางหลัง
แห้งเบิดแล้ว
เพิ่นแห้งบ่ โอ้ย บ่ได้มาเนาะ เอา นี่ เอาหนุ่มเพิ่นทางนี้
ดอกบ่ทันเฒ่าเด้ แต่ว่า
เพิ่นแห้ง แห้งแดดเนาะ เพิ่นแดดแห้งหลาย
เสียดาย
จุ่มหนึ่งแม่แซม นี่ งาตัวนี้ ตาเสียดายแฮง ผู้มักซุปนี่ก็ซุปได้นี่
ซุปได้ตัวนี้
ครับพี่น้อง มึงเบาควันบายดอกมึง อ่อนๆ ยังอ่อนๆ โอ้ ไปเลย สุดงาเลย โอ้ย เป็นตาสะออนแฮงพี่น้อง ค้อนแดกก็บินเนาะ
บิน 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 พอดีซุปบัดนี้
บางหันอ่อนมันนี่ซุป กำพึดเห็นบ่
เก็บใส่ขอเสื้อได้ไหม
ใส่เสื้อไม่ใส่กระตา เห็ดน้ำหมอกนี่ออกเนาะ ค้อนนี่เนาะ อีกบ่โดนพี่น้อง เดือนตุลานี่ก็ได้เก็บแล้ว เห็ดน้ำหมอกพอดีเกี่ยวข้าวแล้ว
เก็บไปให้พี่ให้น้องซุป แซ่บอยู่เด้นี่
โอ้ แซ่บแล้ว
ซุปใส่งาใส่ปลาเนาะ
แม่น
ใส่ปลา ใส่ปลาดุก อันนี้สองดอก ยังสวยๆ อยู่นี่ สามดอก มันได้บ่ได้เนี่ย
ได้ ได้อยู่ พอดีซุปเลยนี่ บ่าวคอนเก็บนำกัน ที่มันจะเก็บเห็นเห็ด โอ้ ดูอีกแม่แซม
โอ้ย เป็นไงเอ่ยเนี่ย
เลี้ยนหาบ่ <laughs> ปลายขาว โอ้ ปลายยังก่อน หลังเขียว
หลังเขียว เอาแต่ดอกใหญ่ๆ มันดีกว่า
เนาะ ดึงออกนำเลย ให้เพิ่นเกิดใหม่
หลังเขียวแล้ว โอ้ย ยามเป็นหนุ่มๆ ก็บ่
บ่ได้มาเนาะ ออกแต่มื้อบ่าวคอนใส่ปูเห็นบ่จัก
แม่น มาจากแล้วล่ะ
ดึงออกนำแน่ ให้เพิ่นเกิดใหม่ อ่อนๆ เลยบาดนี่ เออ แต่ได้จังสีเนาะ โอ้ย บ่าวคอน มื้อแลงไปซื้อกบแล้วแม่แซมมาอ่อมใส่นี่ ฝักกบหมุนๆ ใส่ ใส่กับผักขะแยงมัน โอ้ย คักแฮงแล้วพี่น้อง บ่ได้กินโดนแล้วเนาะ
จ้ะ
เห็ดบด ดอกมันขาวจนฟูนเลย แล้วหนึ่งขอน
อ้วนแฮงขอนนี่
มีแต่อ่อนๆ เลยเนาะแม่แซม จ้ะ นี่เนาะ โอ้ย
ดอกอ้วน
แกงกินอิ่มสองงานขอนนี่
อ้วนๆ เลย
กำลังเห็ดตะเปาะตะแปะ งามคัก น้ำเด้อแม่แซมนะครับ
เอ๊ะ แต่ว่าน้ำบาดนี้เฮ็ดจั่งใดเอา
เอาทางพี้ก่อน เดี๋ยวค่อยไปเอาหม่องน้ำ เดี๋ยวบ่าวคอนไปเขี่ยเอา งามแฮง เป็นสันเลย
เห็ดธรรมชาติเนาะ
แม่น
แกงแซ่บ แกงนัว
เห็ดปลายฝนพุ่นนะ <laughs> ฝนบ่ตกจนเห็ดออก แต่เหง้าก็มี แต่แม่แซมจุ่มหนึ่ง
ตกเล็งมา 3-4 มื้อเด้ ตกเล็งแล้วก็ขอนแห้งบาด เกิดเห็ดเท่านั้นตั๊ว
เนาะ เต็ม ปานยังได้ใส่กระเป๋าไว้แล้ว <laughs> ถ้าคุณอีก ขาถ้าคุณ ดอกใหญ่ๆ ได้บาน
ใส่ดอกขอนเข้าไป
มาถ้าคุณก่อน อัดเข้าโฮมเข้าไป แน่นๆ
น้ำ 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 อึ๊บ อึ๊บ อึ๊บ
นี่ ขามมาทางนี้ เดี๋ยวบ่าวคอนเก็บในเงา ขึ้นไปทางเงานี่แม่แซม เดี๋ยวบ่าวคอนเก็บนี่ ครับผม บ่าวคอนเก็บเอง งามอีหลีครับพี่น้อง ดอกน้อยเพิ่นปาไว้นำ เดี๋ยวบ่าวคอนไปเอาก่อนครับ อยู่เทิงๆ นี่ครับผม
ขอนนี่เนาะ
ขอนแฮงงามแฮง ขอนว่าหันงามว่าแฮงสู้นี่ขอนบ่ได้ สู้ขอนนี่บ่ได้
สวยอีหลี สวยอีหลี ขอนนี่บ่ขอนนี่เป็นสันเป็นสันอยู่จ้ะพี่น้อง อ่อน พุ้นนะ ละมุนลิ้นเพิ่นว่า เก็บม่วนแฮง
ดึงปัดปัดเลยเนาะ พอคอนเก็บแนวทาง
เก็บอยู่ ดอกเพิ่นเต็มสารล่ะ
นี่พี่น้อง ทางพี้ก็มีอีก เดี๋ยวบ่าวคอนสิเก็บทางนี้ แม่แซมเก็บไปทาง
เก็บไปเลย
แม่แซม บ่าวคอนจะเก็บ เคยเก็บ อยากเห็นแล้วอยากเก็บเลยแม่แซม เอ้า ไปปลายทางพุ้นนำ ทางพุ้นอีกครับพี่น้อง โอ้ย จะแม่นงามหลาย โอ้ เอาดอกใหญ่เพิ่น ดอกน้อยปาไว้ ยังอีกครับ อยู่เทิงปลาย เดี๋ยวบ่าวคอนพาไปเบิ่งทางปลาย ทางปลายก็งามคือกันครับผม ไปเบิ่งนำปลายนำกัน ทางปลายครับผม บ่าวคอนเก็บเองทางปลาย
ปลายก็งามคือกันเนาะ
จริงเป๊ะเลย
อ่ะ เก็บ บ่าวคอนเก็บ ส่งขึมๆ ไปแต่ฝนมาอีก
คืออยู่ เอานี่ เอาเห็ดบดนี่บ่แม่แซม
เอาอีหลี ใส่
เรียบร้อย
พี่เด้ ทั้งหัวพี่
นี่บ่ บ่ พี่ แก่บ่เนาะ
บ่
ครับผม บัดนี้บ่าวคอนแม่แซมก็สิพาพี่พาน้องอวยกลับบ้านล่ะครับ ไปเบิ่งผลงานนำกันเลยครับ บัดว่าบ่าวคอนสิโชคสิหมานไปได้ครับผม มาปีนภูปีนเขาครับ มาทางบ้านหนองเม็กเนาะครับเนาะ มาภูบ้านหนองเม็กครับผม เบิ่งผลงานนำกันครับ เป็นจั่งใดแม่แซม ถืออิหยังมาซอ
เห็ดปวกตาบ
ป๊าด
สองดอกบักใหญ่ เข้ากะต่าบ่ได้จ้ะ
ผลงานของเฮา
ผลงานมื้อนี้ก็เต็มเลยจ้ะพี่น้อง
ครับพี่น้อง ผลงานของเฮา
สองกะต่าเลย
กะต่านี่
เป็นเห็ดบดจ้ะ
บดอ่อนเนาะ
จ้ะ
โอ้ยพี่น้อง จ้ะ มีแต่ดอกใหญ่ๆ งามๆ ปีนพี่น้องมันเถอะ
ขาวครับ เป็นพูน
มากะต่านี่เฮา
อันนี้จะเป็นเห็ดเผิ้ง มีเห็ดเผิ้งสีชมพู เห็ดเผิ้งข้าวดง เห็ดเผิ้งดำเนาะ แล้วก็เห็ดละโงกสามดอกจ้ะ
แม่นครับผม มาทางนี้
เป็นเห็ดเผิ้งขาม
เหลือกะต่า
ดอกบานเพิ่นใส่ถุง
ในมือแม่แซมอีก
เห็ดปวกตาบจ้ะ สองดอก โอ้ย ป่นอิ่ม แกงก็อิ่มจ้ะ
คักขนาดเนาะ ความหมานของเฮามื้อนี้เนาะ
จ้า
บ่าวคอนแม่แซมก็ขอขอบพระคุณหลายๆ เด้อครับ
ขอบพระคุณหลายๆ จ้า
ขอบพระคุณหลายๆ ครับ ทุกไลค์ทุกแชร์ทุกการติดตามนะครับเนาะ บ่าวคอนแม่แซมขอฝากไว้ครับคลิปหนึ่งครับ ฝากพ่อใหญ่แม่ใหญ่ลุงป้าน้าอาเบิดสุผู้สุคนครับ หรือว่าน้องนุ่งลูกหลานครับผม ซอยเข้ามากดไลค์กดแชร์กดติดตามบ่าวคอนลูกอีสานให้เด้อครับ เพราะบ่าวคอนลูกอีสานมีแรงใจคลิปต่อไปครับ คลิปหน้ามาลุ้นกันใหม่ครับว่าบ่าวคอนแม่แซมไปไสครับ คลิปนี้ขอจบเพียงเท่านี้ครับ สวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ
ลุ้นกันคลิปหน้าครับผม